ครับก็มาคุยข่าวกับผมนะครับดีเจอุ๋ยนะครับวรกิจมหิทธิ News24ลำพูนนะครับสถานีประชาชนกัน นี่ก็ไปเริ่มข่าวกันด้วยที่นี่กันเลยนะครับจังหวัดนครนายกนะครับ กองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจัดงานวันพบญาติทหารใหม่นะครับรุ่นปี 2567 ผลัดที่ 2 ณ พันรรจปร เมื่อเวลา 09.00 น.ครับของที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ที่สนามหน้ากองบังคับการกองร้อยนะครับ ที่ 1 นะครับ พันเอกวัชระ ว่อง วิการนะครับผู้บังคับกองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อยพระ จุลจอมเกล้านะครับเป็นประธานกล่าวเปิด งานวัน พร้อมญาติ ทหารใหม่นะครับรุ่นปีพ.ศ. 2567 ผลัดที่ 2 โดยมีญาติทหารใหม่จังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียง ได้เตรียมนำอาหารกลางวันมาเลี้ยงสังสรรค์นะครับและไถ่ถามความเป็นอยู่ ในการที่ลูกหลานเข้า มาทำหน้าที่รับใช้ชาติหลังจากผ่านการฝึกนะครับ และในวันพบญาตินะครับ ทหารใหม่ได้มีครอบครัวและญาติจำนวนมากนะครับมาร่วม ในงานวันพร้อมญาติทหารใหม่นะครับภายในงานจัดมีการแสดงของทหารใหม่ผู้ปกครองและญาติทหารใหม่ ได้ชมการฝึกบุคคลเบื้องต้นนะครับ ชมการแสดงมวยไทยการแสดงยิงปืนฉับพลันนะครับการปฏิบัติทางยุทธวิถีและการแสดงมุทิตาจิตของทหารใหม่พร้อมทหารใหม่ได้พบญาติ ด้วยกองพันทหารราบโรงเรียนนะครับนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจัดให้มีงานวันพร้อมญาติทหารใหม่รุ่นที่ นะครับปี 2567 ผลัดที่ 2 เพื่อรับการฝึกจำนวนทั้งสิ้น 192 นายนะครับโดยแยกเป็นสังกัดดังนี้เช่นทหาร พันราบโรงเรียน นายร้อยพระจุลจอมเกล้าจำนวน 153 นายนะครับโรงพยาบาลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจำนวน 19 นายโรงเรียน ทหารการสัตว์ กรมการสัตว์ทหารบกจำนวน 20 นาย โดยมีภูมิลำเนา 14 จังหวัดได้แก่จังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีฉะเชิงเทรากรุงเทพมหานครจังหวัดสระแก้วนะครับจันทบุรีจังหวัดตราดจังหวัดระยองศรีสะเกษอุบลราชธานีมหาสารคามอำนาจเจริญ บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับห่วงของการฝึก ตั้งแต่นะครับวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 จนถึง 7 ธันวาคม 2567 นะครับซึ่งทหารใหม่สามารถปรับ สภาพความพร้อมทั้งกายและใจนะครับในการดำเนินชีวิต แบบพลเรือน มาเป็นการดำเนินชีวิตแบบทหารนะครับ ปรับคุณลักษณะและ ท่าทางของทหารเรียนรู้วิธีปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันนะครับภายในกรมกอง การปลูกฝังให้เป็นผู้มีจิตใจดีมีคุณธรรมมีอุดมการณ์ความรักชาติยึดมั่นปกครองในระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเหล่าทหารใหม่จึงจัดให้มีงานพร้อมญาติใหม่ขึ้นณกองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับจะได้พบญาติกันด้วยนะครับทุกท่านครับเอาครับเดี๋ยวมาชมข่าวกันต่อกับผมนะครับวรกิจมิธิดีวี4ลำพูนสถานีประชาชนนะครับสวัสดีครับ